ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดังบันเทิงค่ะ แม่ขอเคลียร์อุ้มลักขณาแจ้งหลังมีดราม่าใส่ชุดซีทรูเดินเฉิดฉายที่โรงแรม โสดแล้วแซ่บไม่แผ่วเลยค่ะสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างอุ้มลักขณาที่ออกมาโชว์ความร้อนแรงอย่างรัวๆ หุ่นก็เป๊ะหน้าก็ปังแต่ละลุคที่โพสต์ลงไอจีใครเห็นเป็นต้องร้องว้าวไปตามๆกัน แต่ล่าสุดทำเอาฮือฮาทั้งโซเชียล หลังอุ้มออกมาเผยโมเมนต์ที่กำลังเดินเล่นกับลูกสาวในโรงแรม ในชุดซีทรูบางเฉียบ งานนี้เลยมีดราม่าเบาๆว่าชุดของอุ้มนั้นดูผิดที่ผิดทางไปหน่อย เหมาะกับการไปเดินเที่ยวทะเลมากกว่า ล่าสุดอุ้มได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ว่าโรงแรมนี้มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่อยู่กลางโรงแรม และหลายคนก็ใส่ชุดว่ายน้ำอยู่แถวนั้น เพื่อลงเล่นน้ำกันเยอะแยะ เขาใส่ชุดว่ายน้ำกันเป็นเรื่องปกติ ทุกคนที่มาบริเวณกลางโรงแรม มันคือสระว่ายน้ำ สามารถใส่ชุดว่ายน้ำเดินได้ทั้งโรงแรมเลย และเขาจะมีร้านอาหารอยู่ติดสระว่ายน้ำเลย แขกที่มาไม่มีข้อห้ามว่าห้ามใส่ชุดว่ายน้ำ เขาก็มาถ่ายแบบเต็มไปหมดเลย ชุดที่อุ้มใส่ใส่ลงมาจากห้องเดินอยู่บริเวณรอบสระว่ายน้ำเท่านั้น แต่พอไปทานอาหารอุ้มมีเสื้อคลุม ส่วนน้องดิสนีย์เห็นอุ้มใส่ชุดว่ายน้ำมาตั้งแต่เขาเกิดเลย ส่วนตัวอุ้มก็มีการสอนลูกให้มีการแต่งตัวแบบถูกกาลเทศะ เราไม่ได้ว่าเราไปเดินห้างแล้วใส่ชุดซีทรูซึ่งก็เข้าใจว่า เราไม่ได้ตัดต่อภาพทั้งหมดออกมาให้คนเห็นว่าเราใส่ชุดคลุมหรือเปล่า เราไปนั่งกินข้าวชุดนั้นหรือ มันก็เป็นอะไรที่คนจะเข้าใจผิดได้ ไม่เป็นอะไรเลยค่ะ ไม่มีปัญหา ไม่ว่ากัน แล้วก็ไม่อยากให้ดราม่ากันเพราะเป็นความคิดเห็นของแต่ละคน ขอบคุณสำหรับคำติชมทุกคอมเมนต์ แล้วก็ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ อุ้มชี้แจงได้ชัดเจนมากเลยค่ะ เอาเป็นว่าอย่าดราม่ากันเลยนะคะ สบู่ขิงน้ำผึ้งสมุนไพรแท้100%สารสกัดจากธรรมชาติ ขิง กระชายขาว น้ำผึ้ง ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวขาวกระจ่างใส กลิ่นหอมติดทนนาน ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับแจ้งเตือน เราจะพาท่านไปพบกับคนดังบันเทิงท่านใดรอติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ